นี่นะครับเราไปโรงแรม ไป ไปเที่ยวแล้วก็ไปที่
Well, it's all been told before, but I'ma tell it again. Oh, I ain't got time to lose, and I'll be what I am. I got a big bad motor, and you know it's a mean machine. You know I keep it running and I keep it running clean. I keep my cool when things get hot, but I'm a son of a gun. Oh, you know when times get rough, and baby, I'm the one. I got a big bad motor, and you know it's a mean machine. You know I keep it running and I keep it running clean. Rock steady, rock steady, yeah.
เอาหยิบมาใกล้ๆสิ
Rock steady, rock steady, yeah.
มาใส่เรือนี่
Put the pedal to the metal and the tires scream, leave the smell of burning rubber and gasoline, yeah. Rock steady, rock steady.
ปีนทรายเข้าหัว
เร็วมีเรือมาแล้ว เร็ว คนสวย
กี้หนาวแล้วใส่ชุดสั้นแล้วก็หนาว ใครวางสอดโน่นสอดไปด้วย
Well, it's all been done before, but I'ma do it again. You pick a card, but I'ma choose the game. And that's a listen up, pal, truth lies within this call. Well, that's the truth is he who survives the latest fall. Rock steady, rock steady, yeah. Rock steady, rock steady, yeah. Put the pedal to the metal and the tires scream, leave the smell of burning rubber and gasoline, yeah. Rock steady, rock steady.
Rock steady, rock steady, yeah. Rock steady, rock steady, yeah. Put the pedal to the metal and the tires scream. Leave the smell of burning rubber and gasoline, yeah. Rock steady, rock steady. Put the pedal to the metal and the tires scream. Leave the smell of burning rubber and gasoline, yeah. Rock steady, rock steady.
โอ้ยน้ำเค็มนี่มันเค็มไหม
มา มาตินมาว่าอย่างนี้สองมือ
ก็เชียร์
ฉี่เลย
หนึ่งมันรัดจุก
สอง
สามสี่ป้ามันรัดจุก
ก็ยืนถึงไม่ใช่เหรอ
ไปตรงไปตรงอพีหน่อยนะอพีสอนวิ่ง
ยืนถึงไหม
โอเค โอเค
ตรงนี้ ตรงนี้มาตินยืนถึงไหม
เฮ้ยอย่าอย่าโยกอย่าโยกมันกลัวเนี่ย
นั่นแน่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  มาเต้นอะไรตอนนี้เดี๋ยวไม่ค่อยมีคนลง <laughs> มันเย็น
เย็นโอ้เย็นมากเลย
เมื่อกี้
เฮ้ยระวังระวังเรือกระแทกระวังเรือกระแทก
เดี๋ยววิโอ้โหว่ายก็ไม่ถึงนาทีอ่ะ เค็มไหมเค็มไหม ถุยไปเลยถุยไปเลย
ทุกคนเค็มมากเลย
ทุกคน ทุกคนก็ไม่พูดเลยทุกคนอย่างเดียว
โอ้โห
เอาเมื่อก่อนตอนเด็กตีตอนโตไม่ตี
ไอตอนที่อยู่บนเตียงอะตียังไงอะหัวลงอะ เอาเค็มเค็ม
เอาน้ำเข้าจมูก
ทุกคนทุกคน ทุกคน
ทุกคน โอ้หอยเพียบเลยอ่ะ
หอยตึมเลย
เออดูหอยดิ หอยมีแต่เปลือกอ่ะ
โอ้
ที่เราหอยที่มีสองฝั่งนะกี้
หอยอะไรวะเนี่ย
ก็หอยหอยที่มันมาหอยประดับร้อยนะ
โอ้ยโอ้ย ก็เจออันนี้
โอ้ยมีหลายสีเลยตรงฟ้าดูดิดูปลาเขี่ยมันขึ้นมาดิดูดิ ดูดิมาตินตรงรังมาเลยดูดิ มากี้ มากี้ดูตรงปลาไอ้ปลาเขี่ยมันนั่นเดี๋ยวดูดิกี้
เจ๊ ดูปลาดิโอ้
ดูปลาเขี่ยดิเอาสีอะไรอ่ะให้เลือกสีเลยมากี้ มากี้อยากได้สีอะไร เนี่ยมาตี้ดูปลาเขี่ยมันขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมันจะไปหามากี้แล้วดู
เนื้อหาของเราในวันนี้คือเรื่อง ความ
กินไหม โอเคไหม เริ่มกินกับข้าวขาวดีกว่า ข้าวขาวเซเว่น
ปิกนิกครับ
อาหารเช้าค่ะ อาหารเช้าเรามีหลากหลายนะคะ
แม่ดูดิหนูเอาเนี้ยไปใส่แม่ดูหนูเอาเนี้ยไปใส่อันนี้อยู่ดีมันก็เล่นกลับแล้วหนูก็กด
มากับมีบอก ว่าอยู่ในเกาะไปครึ่งทางไม่กลับแล้ว ที่ที่เชื่อสอนหนังสือเข้าใจหรือไม่
เปล่าก็
ก็ไม่ใช่นะ
มาเลย